บ ตอนนี้คุณฌอนมาที่ไหนครับ คุณฌอนคุณฌอนมาที่ไหนครับ ตอนนี้ ที่ไหนครับ ตลาดอิงน้ำสามโคกใช่ไหม อ่า ตลาดอิงน้ำสามโคก ดูดูดูบรรยากาศ มีเรือ มีเรือพาล่องด้วย เรือพาล่องไป
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาด ร้อนมากเลย หมายเรือจะปั่นไปสักทีอ่ะ
โน่น ขนทราย เรือขนทราย
อ้าวหมายเรือ
อันนี้พาไปไอ้คาเฟ่ต้นไม้
โอ้
เรือพาไปคาเฟ่ต้นไม้
ย อีกแล้วเนี่ย
มีร้านกาแฟ อะไรครับ เราจะไปให้อาหารปลาเหรอ
แม่หาก็ฝั่งนี้มันมีเรือหนูไม่ชอบเรือเลย
อ๋อ มีเรือขวางอยู่ ไม่เป็นไรไปดูก่อน ไปดูกันก่อน อ่ะเข้าไปเลย มีขายอะไรข้างในไปดูกัน ข้างหน้าค่ะ ฝั่งข้างหน้าจะมีที่ให้อาหารปลาอันนี้ อันนี้ตลาดอิงน้ำ ทางนี้ ทางนี้ มาทางนี้ ทางนี้มี
หนูจะเดินตรงสะพานไปเลย
อืมมีผัก มีผักด้วย
อืม
โอ้ มีป้าขายขนม ป้าขายขนม
ขายกับน้องอยู่
น่ากินมาก นี่ขนมไทยครูเป้า
เชื่อพี่อย่าได้เข้าไปเลยไม่เอาเลย
คุณฌอนจะไปไหนนะ คุณฌอนไปไหนนะครับ
ตรงนั้น
ไป
จะผ่านไป
ค่ะแต่ตรงนั้นข้ามสะพานไปให้อาหารปลาเหรอ ก็มีขายเสื้อผ้าด้วยนะ อืมผลไม้ จุดให้อาหารปลาตรงไป ตรงไปเลย
สีซองสีอะไร
เจอแล้วอาหารปลาครับ หนึ่งกระป๋องท่านเอาสีอะไร
เลี้ยงปลาไหมครับ
เอาฝาด้วยครับ
ไหวไหมเนี่ย ยกไหวไหมเดี๋ยวหก
เอาฝาก่อนครับ
เออที่ตักก่อน
เอ้ยเอาที่ตากเขาพูดผิด
เดี๋ยวเจ๊หิ้วดีกว่ามั้งเดี๋ยวมันทำหก หกแล้ว
ค่ะ ไปเลย ระวังตกน้ำนะครับ ใจเย็น ลุงบอกว่าถ้ากลัวร้อนก็ไปที่โคนต้นมะม่วง เลี้ยวซ้าย อันนั้นโป๊ะ ส่วนทางนี้โคนต้นมะม่วง จะมีร่มเอาที่ไหน เอาที่ร่มเนาะมาเลี้ยวซ้ายที่ร่มตรงนี้ต้องข้ามไป ตอนนี้อยู่ใต้ต้นมะม่วงนะครับ
ป่าไม่เห็นกินเลย
สูงมาก ปลากินยัง
ยังเลย
ยังเลยชมวิวก่อน
ป่าอยู่ไกลนู่นเลย
ฮู้สวยมากๆอ่ะฟู้มาแล้วมาแล้วปลาเริ่มมาแล้วอ้าวเจ้าปลามาแล้วจ้าเทพมาแล้วนั่นไงนั่นไงมาแล้วกินให้อิ่มเลยเนาะฌอนเนาะฌอนคิดว่าปลาจะอิ่มไหมหืมเรียกไกลๆฟึบฌอนมีเรือแล่นมานู่นอ่ามาแล้วใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวตกน้ำนะครับใจเย็นนะครับนี่แม่น้ำเจ้าพระยานะเทเลยฌอนจะเทเลยเหรออ่ะ
เดี๋ยวเท เอ้ย
อย่าให้อย่าให้ถังร่วงนะ
ไม่
ฌอนจับตรงนี้ด้วยสิ
ก่อน ปลายังไม่กินอีก
มันยังไม่มามายังเทเลย
หนูสิ
เดี๋ยวให้มันมากินนะกินให้อร่อยนะเจ้าปลา
เอ้